สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นรสชาติเข้มข้นถึงใจค่ะพี่น้องเป็นเส้นหมี่เนาะค่ะผักก็จะมีผักกาดหอมค่ะใบผักชีฝรั่งค่ะอันนี้ป้าเราปลูกไว้ใบยาวๆงามๆค่ะพี่น้องแล้วก็ใบโหระพาด้วยค่ะพริกก็จะมีพริกนี่ค่ะพี่น้องพริกสดค่ะเอามาจิ้มกับกะปิค่ะนี่ค่ะกะปิหน่อยนึงรู้สึกกินพริกสดนะคะพี่น้องสบกินเป็นพริกเผาหรือพริกจีนะคะเพราะว่าแบบนี้จะแซ่บกว่านะคะ ก็จะกินก็ขอบคุณหลายค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมนะคะพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้ค่ะมาจากนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆด้วยกันค่ะหนูปรุงมาแล้วเดี๋ยวหนูคลุกเข่าจะข้าวนึงค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวได้พี่น้องมันต้องกินแบบว่ารสชาติต้องแบบเข้มข้นถึงใจค่ะเพราะหนูจะกินเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวนี่ค่ะ เอาละค่ะ บ่เน้นไก่นะคะพี่น้องเน้นเน้นเส้น เส้นยาวค่ะพี่น้องหนูบ่ได้ตัดเส้นลืมไป อืม อร่อยค่ะ ผักกาดหอมค่ะ
กินอาหารย่อย
เราขออนุญาตตัดเส้นแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะตัดแล้วไข่เนค่ะพี่น้องเส้นยาวไปกับ ถึงคอค่ะ กะปิค่ะ หนูก็กินได้แต่เมนูเส้นนะพี่น้อง อืม ขอบคุณเพื่อนๆด้วยค่ะ คือผู้คือคนที่เขามาติดตามรับชมค่ะพี่น้อง มาบอกน้องหัวมวนด้วยกันเนาะค่ะ หนูเฮ็ด YouTube นี่ค่ะพี่น้อง หนูเฮ็ดมาได้สองปีสามปีแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าหนูเริ่มมาจริงจังช่วงต้นปีที่แล้วค่ะ เพราะว่า แต่ก่อนหนูก็เฮ็ดแล้วหนูก็เอาโพสต์ลงซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่า หั้นบ่ได้เฮ็ดรายละเอียดอิหยังมากมายนะคะ มื้อใดขี้คร้านก็บ่อัดคลิป มื้อใดขยันก็อัด แต่ซุมื้อนี้หนูต้องเฮ็ดทุกมื้อค่ะพี่น้อง พริก กินสดๆเลยค่ะ แซ่บ หัวไชเท้านุ่มๆค่ะ คลิปกินเนี่ยค่ะ หนูสิเฮ็ดโดนๆเทื่อนึงเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าหนูบ่ค่อยมีเวลาค่ะ เฮ็ดงานแล่นหน้าแล่นหลัง เจ้านายก็เอิ้นหน้าเอิ้นหลังอยู่ค่ะ พี่น้องสงสัยว่า เป็นหยังคือบ่ค่อยกินไก่เพราะว่าบ้านหนูนี่อยู่นี่กินไก่ทุกมื้อ บ้านที่หนูเฮ็ดงานอยู่เนี่ยค่ะ เจ้านายคือชอบกินไก่ ทุกคาบเขา บอกง่ายๆ เช้ากับมันแลงต้องไก่สามคาบก็มีค่ะพี่น้อง ตอนเช้า ก็จะเป็นแซนด์วิชไก่ กลางวันก็ บ่ข้าวมันไก่ก็จะเป็น ข้าวไก่ทอดกระเทียม หนูชอบกินแบบนี้ค่ะ หนูว่ามันกรอบ ต่อไปแขวบ่ดีฟันบ่ดีพี่น้อง สิกินผักจั่งใดน้อค่ะหนูเป็นคนมักกินผัก อืมแซ่บ กินไก่ก่อนเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่กิน เผ็ดมาก เหงื่อตั้งแต่ของขา อืม เผ็ดค่ะ อืม เหงื่อตั้งแต่เขาผัก ทั้งเผ็ดทั้งหอมบ่ได้เผ็ดพริกในก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะเผ็ดพริกจิ้มกะปิ สุดยอดค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะพี่น้อง แต่สิว่ากินบ่เบิด อืม ไปแล้วค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมค่ะ พอกันคลิปหน้าเป็นเมนูอาหารที่เก่ามาเบิ่งกันว่าจะเป็นเมนูหยังค่ะสวัสดีค่ะ